I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe.
สวัสดีชาวเกมเมอร์กันทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาแถลงการเรื่องกลุ่มนะฮะ แต่วันนี้ผมมาคนเดียวนะ ไม่มาเป็นกลุ่มนะฮะ เนื่องจากกลุ่มแบบไม่มีเวลามา มาช่วยเหลือกันเลยนะ โอเคนะฮะ คุณพิรคุงก็ไม่ได้อัพคลิปนะฮะ เนื่องจากแม่มานะฮะ แม่เข้ามาจากจากภูเก็ตนะฮะ เกาะภูเก็ตนะฮะ โอ้ มีหวังถ้าถ้าขี่เรือพลาดนี่จมน้ำตายแน่นอนนะฮะ โอเคนะฮะ เดี๋ยวเปิดเปิดเพลงให้ฟัง ว้าวโอเคครับ แล้วก็ใครที่อยากได้ intro ผมนะฮะ เออมา เดี๋ยวผมจะทิ้ง เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวผมจะเอา intro ผมลงโฟร์แชร์ให้นะฮะ อืม นี่ฮะ intro ผมไปหาโหลดได้นะฮะ อ่าโอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่าเรื่องกลุ่มเพียงเท่านี้ เออ แล้ววันที่ยี่สิบห้านะฮะ ฉลองก็คือวัน เป็นวันส่ง เอ้ย ไม่ใช่ดิ เป็นวันลอยกระทงนะฮะ จะมีกิจกรรมมากมายในกลุ่มเรานะฮะ อ่า ถ้ามีอะไรฟังไม่ทันก็รีกลับมาใหม่ รีคลิปใหม่ ไม่งั้นก็เออ ถ้าจะสอบถามเรื่องอะไร จะสมัครเข้ากลุ่มหรือว่าอะไรก็เข้าไปดูในแฟนเพจของเราได้ที่ Facebook Fanpage เอ่อ Facebook Fanpage Mister สามหกหนึ่ง CASTGAMER DSG นะ หรือ Dark Sword Gamer นั่นเองนะฮะ ส่วนวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ชอบมากกดซับ และอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูด้วยล่ะ โอเคนะฮะ เย้